กิจกรรมสวดมนต์ความเพียร พระปิดตายอดเศรษฐีลาว หลวงปู่ทวด Rittidet supiraitorn หนึ่งเก้าสี่ ครั้งที่ สามสิบห้า วันที่ สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บัดนี้เป็นครั้งที่ สามสิบห้า ตรงกับวันที่ สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ข้าพเจ้านาย Rittidet สบาจิต ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และเป็นอาจาริยบูชา แด่องค์พระควัมปติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สมเด็จลุน หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัย ครูบาอาจารย์ และเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักวาเวสุอัตตลกัจฉันตุเทวตา สัทธัมมัง มุนีรัชสะสุนันตุสักขะโมทคัง สักเคกาเมจรูเปเคดิสิขตเทจันตลิเควิมาเน ทีเปรเทจะคาเมตลุคาเนเคหวัตุมหิเกเต ภูมาจยันตุเทวาชละทละวิสเมยคะคณมนาคา ทิทันตาสันติเกยังมุนิวรจนังสาธโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนกาโรอยมทันตา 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 บทสวดนมการสิทธิคาถา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะโสตถิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะโสตถิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะโสตถิเมโหตุสัพพทา บทสวดมหาการุณิโกนาโถติอธิกาคาถา มหาการุณิโกนาโถอัตถายะสัพพะปณินังปุเรตวาปารมีสัพพะปโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจวัชเชนะมาโหตุสัพพุปัตตวา มหาการุณิโกนาโถหิตายะสัพพะปณินังปุเรตวาปารมีสัพพะปโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจวัชเชนะมาโหตุสัพพุปัตตวา มหาการุณิโกนาโถสุขายะสัพพะปณินังปุเรตวาปารมีสัพพะปโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจวัชเชนะมาโหตุสัพพุปัตตวา บทสวดมหาสมัยสูตร เอวเมสุตัง เอกังสมยัง ภควา สกีสุวิหารติกปิลุตุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะ สัทธิงปัจจมติหิภิกขุสัตเตหิสเพเหวะอลันติหิทัสหิจโลกธาตุหิเทวตายภยนาสนิปติตา หนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังฆัญจะ อัตโคจตุนังสุทาวาสกายิกานังเทวนังเอตทะโหสิ อายังโคภควาสเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสัทธิงวัจจมติหิภิกขุสติหิสเพ เหวะอรันติหิทัสหิจโลกธาตุหิ เทวตายภยนาสนิปติตาหนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังฆัญจะ ญาณุยะมยามิ เยนะภควาเตมุปสังกเมยมะอุปสังกตวาภควโตสันติเกปเจกคาถาภาสยมติ อัตโคตาเทวตาสยทาปินามะภลวาปุริโสสมจิตังวาพาหังปสารยะปสาริตังวา พาหังสมิชยะเอวะเมวะทุทาวาเสสุเทเวสุอัตลหิตาภควโตปุระโตปตุลหังสุ อัตโคตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตัง อัทังสุเอกมันตังทิตาโคเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคทังอภาสิ มหาสมโยปวานัสมิงเทวกยาสมาคตาอัคตมหะอิมังธรรมสมยังคกิตาเยวะอปาราชิตสังคันติ อัตโคอปาราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคทังอภาสิตัตระภิกขโวสมาทังสุเจตังอัตโนอุชุกมะกังสุสารติวะเนตานิขหิตวะอิทะเลยนิลคันติปฏิตติ อัตโคอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคทังอภาสิเชตวาคีลังเชตวาปริคังอินทคีลังโอหันจมะเมชาเตจรันติสุทาวิมลาจคุมตาสุทันตาสุสุนคติ อัตโคอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคทังอภาสิเยกิจิพุทธังสรณังคตาเสนเตคมิสันติอภยภูมิงปหายะมนุสังเทหังเทวกายังปาลิปุเรสันติ อัตโคภควาภิกขุอมันเตสียภุยนะภิกขเวทัสสุโลกทัสสุเทวตา สันนิปติตาโหติตถาคตังทัสนายะภิกขุสังฆัญจา เยปิเตภิกขเวอเหสุงอติตามัทนังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตระ เอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอเหสุงเสยยถาปิมยังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสติอนาคตมัทนังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยยถาปิมยังเอตระหิอจิกิสามิภิกขเวเทวกายนังนามานิจิตยิสมิภิกขเวเทวกายนังนามานิเทสิสมิภิกขเวเทวกายนังนามานิตังสาธุนะ ตังสุนาถสาธุกังมนสิโกรธะภาสิสามิติเอวังพันเตติโคเตภิกขุภควโตปัจจสงภควะเอตทวจา สิโลกมนุกัสสามิ ยัตถาภุมาตถาสิตา เยสิตาคิรีขบลังปหิตตา สมหิตาปุถุสิหาวสันลีนาโลมหังสาภิสัมพุโน โอทาตมนัสสาสุทาวิปัสสนะมะ นาวิลาเพญโยปัจจสเตยตวาวเนกปิลัทเวตโตอมตยิสทาสาวเกสัสเนรเตเทวกยาภิกันตาเตวิชาทะภิกขโวเตจะตักมะกลุงสุตวาพุทธศาสนังวิเตสวตุละหุยนังอมนุสานะ ทัสนังอเปเกสตมัตถคุงสาสังอัฏฐสตลิงสตังเอเกสหัสนังอมนุสานะมัตถคุงอเปเกนันตมัตถคุงทิสาสภาพุทธาอหุตัญจสพังอภิญญายะวะคิตวานะ จักขุมาตโตมันตยิสัทธาสาวเกสัสเนรเตเทวกยาอภิกันตา เตวิชราภิกขโวเยวหังกิตยิสามิเคลหิอนุปุปโส สัตตสหัสสาวะยะคาภุมากปิลวัฏวาอิทิมันโตชุติมันโตวนาวโตยัสสิโนโมทมนาภิกขมุงภิกุนังสมติงวนัง ชัสสะหัสสาเหมะวตาตคานันตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวโตยัสสิโน โมทมนาอภิกขมุงภิกุนังสมติงวนัง สาตาคิลาติสหัสสายคานันตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวโตยัสสิโน โมทมนาภิกขมุงภิกุนังสมติงวนังอิเตเตโสระสัสสหัสสายคานันตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนามโตยัสสิโน โมทมนาภิกขมุงภิกุนังสมติงวนัง เวสามิตาปัจจสตายคานันตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนามโตยัสสิโนโมทมนาภิกขมุงภิกุนังสมติงวนัง กุมพิโลราชคหิโกเวปุนัสสนิเวสนังพิญโยนังสัตตสังสัง ยคานังวยิรุปัสสติกุมพิโลราชหิโกโสปะคะ สมิติงวนังปุริมัญจทิสังราชาทัตตลัทโทปสาสติกันทปานังอธิปติมหาราชายสติโส พุตตปิตัสสะภะโวนธนามามหาปลาอิทิมันโตชุติมันโตวนาวโตยสสิโน มุทธมนาภิกมุงภิกุนังสมิติวนัง ทักขินันจทิสังราชาวิรุณลาโหตปสาสติกุมวัฏานังอธิปติมหาราชายสติโสพุตตปิตัสสะภะโวนธนามามหาปลา อิทิมันโตชุติมันโตวนาวโตยสัสสิโนโมทมนาภิกมุงภิกุนังสมิติงวนัง ปัจฉิมัญจทิสังราชาวิรูปโค ปสาสตินาคนังอธิปติ มหาราชายสัสสิโสปุตตปิตัสสะภะโวนธนามามหาปลาอิทิมันโตชุติมันโตวนาวโตยสัสสิโนโมทมนาภิกมุงภิกุนังสมิติงวนัง อุตตรัญจทิสังราชากุเวโรตปสาสติยคนังอธิปติ มหาราชายสัสสิโสปุตตปิตัสสะภะโวนธนามามหาปลา อิทิมันโตชุติมันโตวนามโตยสัสสิโนโมทมนาภิกขมุงภิกุนังสมิติงวนัง ปุริมทิสังทัตตลโตทักขินะวิรุฬหโกปัจฉิเมนะวิรูปโคกุเวโรอุตลังทิสัง จตาโลเตมหาสมันตา มหาราชาสมันตาจตุโลทิสาสันทนวนาอทังสุวเนกปิลทเว เตสังวายาวิโนทัสสาอาคูวัญจนิกาสทามายากุเวนทุเววันทุ วิภูจวิพุโตสหจันทโนกามเสโทจกินุมันทุนิวันทุจปนาโทอุปมัญโยจเทวสุโตจมันตลิ จิตตเสโนจกันทัสโพนโรจาชโนสโพ อาคูปัญจสิโข เจวะติมพลูสุริยวัชสาเอนเต จันเยจราชาโนคันธภาสหราจุภิโมทมนาอภิกมุงภิกุนังสมิติวนัง นะอาทา อาทาคูนาภาสานาคาเวสาลาสหจัญจกากัมพลสัตตลาอาคูปยาคาสหยาติพิยามุนาทัตตลทาจะอาคูนาคายสสิโนอิลาวโนมหานาโคโสปะคะ สมิติวนัง เยนาคะราเชสหสาหารติ ทิพาทิชาปคิวิสุทธิจักขุเวหายสาเตวนมัจจปตา จิตราสุปันนาอิติเตสะนามังอภยันตทานาคราชานมาสิสุปันนโตเขมะมากสิพุทโธสนาหหิวาจาหิอุปหะยันตา นาคาสุปันนาสรณมัคคังสุพุทธัง ชิตาวชิหัตเตนะสมุทังอสุราสิตาภาตโลวาสวัสเสเต อิทิมันโตยสสิโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุราธนะเวคสาเวปจิติสุจิจิจะปหาราโทนะโมจีสหสตัญจาปริปุตตนังสเพวิโรจนมกาสนหิตวัง พลิงเสนังละหุปตมุปะขมุงสมายุทธานิปทันเตภิกุนังสมิติวนัง อาโปยเทวาปฐวีจเตโชวายโยตถาขมงวรุณาวรุณาเทวาโสโมจยสสาสหเมตตากรุณากายิกาอโคเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสทากายาสเพนะตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนามันโตยสัสสิโน โมทมนาภิกมุงภิกุนังสมิติวนัง เวทูจเทวาสหาลีจะอสมาจทุเวยมาจันทัสสูปนิสาเทวาจันทมาคูปุรคิตาสุยสูปนิสา เทวาสุยมาคูปุรคิตานัคขตนิปุรคิตวาอาคูวันทวาลาหกา วสุนังวาสโวเสโทสโกปะคะปุรินทโท ทัสเสเตทัสทากายาสเพนันตวานิโนอิทิมันโตชุติวันโตวันนาวันโตยสัสสิโน โมทมนาภิกมุงภิกุนังสมิติวนัง อัฏฐคูสหภูเทวาชละมัคคิสิคาลิวะอริตกาจโรชาจะอุมาปุพานิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอจุตาจะอเนชกา สุเลยยะรุจิราอาโคอาโควาสวเนสิโนทัสเสเตทัสทากายาสเพนันตวานิโนอิทิมันโตชุติวันโตวนาวันโตยสัสสิโน โมทมนาภิกมุงภิกุนังสมิติวนัง สัมมานา มหาสัมมานา มนุสสามนุสุตมา ขิทาปสุติกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาอัตคูหรโยเทวาโยจ โลหิตวาสิโนปะละคามหาปะละคาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสทากายาสเพนะตวนิโนอิทิมันโตชุติวันโตนะมโตยสัสสิโนวัฒมนาภิกมุงภิกุนังสมิติวนัง สุกากาลุมหาอรุณาอาคูเวคณาสาสหโอตาตะขยาปโมคาอาคูเทวาวิจักขณาสถามตาหรกจามิสกาจยสัสสิโน ธนยังอาคาปชุนโนโยทิสาอวิสติทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนันตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนมโตยสัสสิโนวัฒมนาภิกมุงภิกุนังสมิติวนัง เคมิราดุสิตกายามากัตกาจยสัสสิโนสัมพิตกา ลมัสสิตาจตินามาจะอสวานิมาลตติโนอาคูอัฏฐคูปละ นิมิตาทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนันตวนิโน อิทิมันโต ชุติมันโต วัณณวโต ยสัสสิโน โมทมนาภิกขมุง ภิกขุนัง สมิติงวนัง สัทเทเตเทวนิกายาสัพเพนันตวันนิโน นามันวะเยนะอคัญยุงเยจันเยสติสาสหปวุจจาติมะคิลังโอทัตตินมนาสวังทักขิมหตลังนาคังจันทังวะอสิตาติตัง สุภมาปรมโตจบุตตาอิทิมโตสหสันนังกุมโลติโสจะโสปคาสมิติงวนัง สหัสพมะโลกานังมหาพมะพิติทัติอุปปันโนชุติมันโตพิสมกโยยสัติโสทัสเสถะอิสลาอาคูปเจกวัสวัตติโนเตสัญจามัตโตอาคาหริโตปริวาริโตเตยสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสภามะเกมรเสนาอภิกามิปัสสะคณหสะมันทิยังเอทะคณหสะวันทะลาเคนะวันธมัทโว สมันตาเลหะ สมันตาปริวาเลทะมาโวมุจิตถะโกจินังอิติตถะมหาเสโนกันหาเสนังอเปสยิปนินาตลามหัญจะสลังกตวานะเพระวังยถาภวสโกมิโกตัสสะยันโทสวิญญโก ตถาโสปจุทาวติสังกุโตอสยังวเสตัจจสัพพังอภิยยะ ภวคิตวานะจักขุมาตโตมันตยิสัทธาสาวเกสเนยเต มรเสนาภิกันตาเตวิจาราภิกโว เตจาตะกลุงสุตวาพุทธัสสะสนัง วิตาลเคหิปะกะมงเนสังโลมันปิอิชยุงสเพวิชสังฆามาพยาติตายสติโน โมทันติสามปุเตหิสาวกาเตชเนสุตาติ บทสวดจุลชัยปรกรนะโมเมพุทธตัตเตชะสะรัตนตยธรรมิกาเตชะประสิทธิสิปสีเทวา นารายปรเมสุราสิทธิพมาจะอินทาจะจตุโลกาคัมภีรคกา สมุทธาภูตุงคังคาจะสพามะ ชยประสิทธิภวันตุเต ชยชยธรณี ธรณีอุทธิอุทธีนทินที ชยชยคคนละตนละนิสัยนิไรไสเสนะเมรุราชพลนรชีชยชยคัมภีรโสมพีนาเกณฑนาคีปีศาจจภูตกาลีชยชยทุนนิมิตาโรคีชยชยสิงคีสุธาธานะมุขชา ชยชยวรุณมุข สาตาชยชยจามปทินาคกุลคันทก ชยชยคัจคนนตุลงสุกาลภุจงสีหพยัคฆ ทีปาชยชยวรุณมุขยาตาชิตะชิตะเสนาลีปุล ปุณสุทธีนรดีชยชยสุขาสุขาชีวีชยชยธรณีตะเลสทาสุชยาชยชยธรณีสันตินทตาชยชยมังคลาลัญญาภวเค ชยชยวรุณยัคเคชยชยลัคเสสุรภุชเตชา ชยชย พรัหเมนะคะคณา ชยชย ราชาธิราชสัจชัย ชยชย ปัทวิงสัพพัง ชยชย อรหันตาปัจเจกพุทธสาวัง ชยชย มเหสุโรหโรหรินเทวา ชยชย พมมาสุรโข ชยชย นาโควิรุฬหโก วิรูปักโข จันทิมาระวิ อินโทจะเวนะเตโยจะ กุเวโรวรุโณปิจะอัคคีวาโย จะปชุนโหกุมาโรทัตตลัตโก อัฏฐารสา มหาเทวาสิทธิตาปสะอาทโย อิสิโนสาวกาสภา ชยสาโมภวันตุเต ชยธัมโมจระจะสังโฆจะทัสสะปาโลจะชยกัง เอเตนะชยเตชนะชยโสติภวันตุเต เอเตนะพุทธเตชนะโหนตุเตชยมังคลัง ชโยปิพุทธัสสะสิริมโตอยังมรัสสะจะปปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชยตถาภมคณามหิสิโนชโยปิพุทธัสสะสิริมโตอยังมรัสสะจะปปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชยตถาอินทคณามหิสิโนชโยปิพุทธัสสะสิริมโตอยังมรัสสะจะปปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชยตถาเทวคณา มเหสิโนชโยปิพุทธัสสะสิริมโตอยังมรัสสะจะปปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชยตถาสุปันนคณามเหสิโนชโยปิพุทธัสสะ สิริมโต อายังมรัสสะจะปปิมโต ปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชยตถานาคคณามเหสิโน ชโยปิพุทธัสสะสิริมโตอยังมรัสสะจะปปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชยตถาสพามคณามหิสิโนชยันโตโพธิเล ชยันโตโพธิยามูเลสักยานังนันเทวัตโน เอวังตวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเลอปราชิตปลังเกสิเสปทวิโภคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปภาตังสุหุจิตังสุกโนสุโมโหโตจะสุยิทังพมจาริสุ ปทักขินังกายกัมมังปวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินานิกตวานลพันตเทปทักขิเน เตอัตถลัทธาสุกิตาวิรุณหา พุทธศาสเนอโลคาสุกิตาโหทะสหสัพเพหิยาติภิสุนันตุพนโตเยเทวาอัสมิงทาเนอธิกตา ทีคายุตาสทาหนตุสุกิตาหนตุสัพพทาลักขันตุสัพพสัตนังลักขันตุชินะสาสนังยากาจิปัฏนาเตสังสัพเพปุเรนตุมโนรัฏฐายุตตกาเลปวัสสตุ วัสสังวัสสาวลาหกาโลคาจุปตวาเตสังนิวาเรนตุจะสัพพทากายา สุขังจิตตสุขังอรหันตุยถาละหัง บทสวดธัมมนิยามสุตตัง เอวัมเม สุตัง เอกัง สมยัง ภควา สวัตถิยัง วิหรติ เจตวเน อนาถปิณฑิกัสสะ อาระเม ตตระโข ภควา ภิกขุ อมันเตสิ ภิกขโวติ ภทันเตติเต ภิกขุ ภควโต ปัจจสสุง ภควา เอตทโวจา อุปาทาวา ภิกขเว ตถาคตานัง อนุปาทาวา ตถาคตานัง ทิตาวะสาธาตุธัมมทิตตาธัมมนิยามตา สัพเพสังขาราอนิจจาติ ตังตถาคโตอภิสัมพุชติ อภิสเมติ อภิสัมพุจิตวา อภิสเมตวา อจิกติ เทสติ ปัจจเปติ ปัฏฐเปติ วิวารติ วิภชติ อุตนีกโรติ สัพเพสังขาราอนิจจาติ อุปาทาวา ภิกขเว ตถาคตานัง อนุปาทาวา ตถาคตานัง ทิตาวะสาธาตุธัมมทิตตาธัมมนิยามตา สัพเพสังขาราทุกขาติ ตังตถาคโต อภิสัมพุชติ อภิสเมติ อภิสัมพุจิตวา อภิสเมตวา อจิกติ เทสติ ปัตตเปติ ปัฏฐเปติ วิวารติ วิภชติ อุตนีกโรติ สัพเพสังขาราทุกขาติ อุปาทาวา ภิกขเว ตถาคตานัง อนุปาทาวา ตถาคตานัง ทิตาวะสาธาตุธัมมทิตตาธัมมนิยามตา สัพเพธัมมาอนัตตาติ ตังตถาคโตอภิสัมพุชติ อภิสเมติ อภิสัมพุจิตวา อภิสเมตวา อจิกติ เทสติ ปัจจเปติ ปัฏฐเปติ วิวารติ วิภชติ อุตนีกโรติ สัพเพธัมมาอนัตตาติ อิทัมโวจะภควา อัตตมนาเต ภิกขุ ภควโต ภสิตัง อภินันทุนติ บทสวดภัทเทกรัตตคาถา อติตัง นานะวาคะเมยยะ นะปฏิกังเข อนาคตัง บุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัย และไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยะทัตตีตมหินันตัง อปัตตัญจะอนาคตัง สิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้ว สิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มา ปัจจุปันนัญจะโยธัมมังตัต โยธัมมังตถะตัสสะวิปัสสติ อสังหิรัง อสังกุปัง ตังวิทามะนุปรุหะเย ผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆ อย่างแจ่มแจ้ง ไม่คลอนแคลนคลอนแคลน เขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้ อัจเฉวะกิจจมัตตปัง โกชิญญามรณังสุเว ความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้ นะหิโนสังฆรันเตนะ มหาเสเนนะมัจจุนา เพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเรา เอวังวิหาริมาตาปิงอโหรตะมะตันทิตัง ตังเวภัทเทกรัตโตติ สันโตอจิกเต มุนิ มุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้น ไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนว่า ผู้เป็นอยู่แม้ราตรีเดียว เพียงราตรีเดียวก็น่าชม บทสวดธัมมสังเวคปัจจเวกขณะ สัพเพสังขาราอนิจจา สังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรม ทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยง เกิดขึ้นแล้วดับไป มีแล้วหายไป สัพเพสังขาราทุกขา สังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันเป็นทุกข์ทนยาก เพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป สัพเพธัมมาอนัตตา สิ่งทั้งหลายทั้งปวง ทั้งที่เป็นสังขารและมิใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน ไม่ควรถือว่าเราว่าเราว่าตัวว่าตนของเรา อทุลังชีวิตตัง ชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืน ทุวังมรณัง ความตายเป็นของยั่งยืน อวสังมยามริตพัง อันเราจะพึงตายเป็นแท้ มรณะปริโยทานังเมอริยเมชีวิตัง ชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบ ชีวิตตังเมอนิยตัง ชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยง มรณังเมนิยตัง ความตายของเราเป็นของเที่ยง วตะควรที่จะสังเวชอยังกายโยอจิรัง ร่างกายนี้มิได้ตั้งอยู่ในนาน ไม่ตั้งอยู่นาน อเปตวิญญาโน ครั้นปราศจากวิญญาณชุนโท อันเขาทิ้งเสียแล้ว อธิเสสติจักนอนทับปัทวิงซึ่งแผ่นดิน กลิงคลังอิวะ ประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืน นิรัตตังหาประโยชน์มิได้ อนิจจาวตสังขารา สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ อุปาทาวายธัมมิโน มีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา อุปัชชิตวานิรุชันติ ครั้นเกิดขึ้นแล้ว ย่อมดับไป เตสังวูปสโมสุโข ความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลาย เป็นสุขอย่างยิ่ง สัพเพสัตตามะเรนติจะ สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่ มะเร็งสุจะมะริสเลที่ตายแล้ว และกำลังจะตาย ตเทวหังมริสามิ เราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกัน นัตถิเมเอถะสังสโย ความสงสัยในความตายนี้ ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวดเมตตายังกินจิ ยังกินจิกุสลังกัมมัง สัพเพหิ วเตหิกตังปุญญังโน อนุโมทันตุ สุนันตุภนโตเยเทวา อัสมิงทาเนอธิกตาทิคายุตาสทาโหนตุ สุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุญญันตุ มาตาปิตาสุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุญญันตุ สัพเพยาติกาสุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุญญันตุ สัพเพอายาติกาสุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุญจันตุ สัพเพปิสา สัพเพยคา สัพเพเปตาสุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุญจันตุ สัพเพอาจาริยุปชายะ สุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุญจันตุ สัพเพนักขตาสุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุญจันตุ สัพเพเทวาสุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุญจันตุ สัพเพสามะตินังสมิจฉันตุโว บทสวดบูชาหลวงปู่ทวด นะโมโพธิสัตโตอคันติมายะ อิติภควา นะโมโพธิสัตโตอคันติมายะ อิติภควา นะโมโพธิสัตโตอคันติมายะ อิติภควา ปัตติทานคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินี ทูเปคะเลโพธิคะเลตหิงตหิง ตาธรรมทาเนนะภวันตุปูชิตา โสถิงกโรเตตะวิหารมันตะเลเทราจมัชชานวกาจภิกขโวสารามิกาธนปติอุปาสกาคามาจเทสานิคมาจอิสลาสปานพุตาสุกิตาภวันตุเตชลาภุชาเยปิจะอัตถสัมภวา สังเสทชาตาสัทโวปปาติกา นิยานิกังธรรมวลังปฏิจเตสพเพปิทุกขสะกโรตุสังขยัง ทาตุจิลังสตังธโมธรรมทลาจปุคลาสังโฆโหตุสมโควะ อัตยะจะหิตายะจะอัมเหระคันตุสัทธโมสัพเพปิธรรมจาริโนวุฒิงสัมภปุยยมะธเมอริยปเวทิเตปัสนาโหตุสัพเพปิปนิโนพุทธศาสเนสัมมาทลังปเวชันโตกะเลเทโวปวสตุ วุฒิภาวายะสตานังสมิทังเนตุเมทนิงมาตาปิตาจะตระชังนิจังละคันติปุตตกังเอวังธัมเมนะราชโนปชังละคันตุสัพพทา บทสวดเทวตาอุโยคณคาถา ทุกขปตาจนิทุกขา ภยปตาจนิพยาโสกปตาจนิโสกาโหตุสัพเพปิปนิโน เอตาวตาจาเมหิสัมปทังปุญญสัมปทัง สัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติทิยาทิทิยาทานังทัตถันตุสัทธายะสีลังรักขันตุสัพพทา ภาวนาภิรตาโหตุคัจฉันตุเทวตาคตา บทสวดมังคลคาถา โหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะ โสทิโหตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะโสทิโหตุนิรันตรัง โหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพทังคานุภาเวนะโสทิโหตุนิรันตรัง สัพเพพุทธาปรปตาปัจเจกนัจยังพลังอรหันตนันจะเตชนะ ละคังพนามิสัพพโส สัพเพพุทธาปรปตาปัจเจกนัจจะยังพลังอรหันตนันจะเตชนะละคังพนามิสัพพโส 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 สัพเพพุทธาภลปตาปัจเจกนัจจยังพลังอรหันตนันจะเตชนะละคังพนามิสัพพโส สัพเพพุทธาภลปตาปัจเจกนัจจยังพลังอรหันตนันจะเตชนะละคังพนามิสัพพโส สัพเพพุทธาภลปตาปัจเจกนัจจยังพลังอรหันตนันจะเตชนะละคังพนามิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปตาปัจเจกนัจจยังพลังอรหันตนันจะเตชนะละคังพนามิสัพพโส สัพเพพุทธาภลปตาปัจเจกนัจจยังพลังอรหันตนันจะเตชนะละคังพนามิสัพพโส สัพเพพุทธาภลปตาปัจเจกนัจจยังพลังอรหันตนันจะเตชนะละคังพนามิสัพพโส ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระเจ้าพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสรรพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกข์โศกโรคภัยอันตรายทั้งปวง ให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคง เป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรม คำว่าไม่มีอดอยากยากจน ขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสั่งสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนาน อีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้ ขอโปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาว รวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์อมูเลตได้จัดสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพ เทวานุภาพ และฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์ อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและผู้บูชาทุกประการด้วยเทอญ